โครงการของเรานะครับอยู่ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอ Cha Am จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จุดเด่นของโครงการของเรานะครับผมรูปทรงแบบบ้าน สไตล์รีสอร์ทบ้านพักตากอากาศนะครับผมพร้อมสระว่ายน้ำทรงนอร์ดิก เป็นทรงที่มีหลังคาทรงสูงนะครับได้อิทธิพลได้รับการออกแบบ จากโซนยุโรปนะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เวลา ออกแบบเราจะออกแบบให้สอดรับกับธรรมชาตินะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ โครงการของเราได้มีการออกแบบ เพื่อที่จะรองรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการมาทำธุรกิจ สไตล์พูลวิลล่าปาร์ตี้นะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจ สำหรับบ้านพูลวิลล่าของโครงการ SK Home Pool Villa ได้เลยนะครับ ในส่วนของทำเลนะครับ ทำเลเป็นทำเลศักยภาพอยู่ที่อำเภอ Cha Am มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ สามารถที่จะ เดินทางได้สะดวกนะครับ อยู่ตรงโซนหลังมอศิลปากรนะครับ คุณภาพ เราควบคุมคุณภาพโดยวิศวกรนะครับ หลังจากที่ลูกค้า สร้างบ้านกับ โครงการของเรานะครับ เรามีบริการดูแล หลังการขายให้กับทางลูกค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโปรโมท บ้านให้กับลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสระว่ายน้ำให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านนะครับ ตรงนี้เรามีบริการ ให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะครับ สามารถที่จะ เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ หรือว่าทางลูกค้าท่านใดสนใจที่จะจองบ้านพูลวิลล่าของโครงการ SK Home Pool Villa ของเรานะครับ เราก็มีความยินดีนะครับ โดยที่ว่าบ้านของโครงการของเราจะเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับผมเราลูกค้าจองมาแล้วก็การเซ็นสัญญาแล้วก็ เราก็ทำการก่อสร้างให้นะครับตรงนี้นะครับ เราบริการตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับผมเพื่อให้ ลูกค้าประทับใจว่าบ้านที่เราสร้างแต่ละหลังเนี่ยจะเป็นมากกว่าคำว่าบ้านนะครับผม